สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถาม DLTV ป สี่ ป ห้า ป หก กันเนาะ สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เราเข้ามาที่ช่อง ไปที่ YouTube Studio ไปที่ ความคิดเห็น ความคิดเห็นที่ยังไม่ได้ตอบเราตั้งเอาไว้ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เราก็เริ่ม มาไล่ตอบกัน ทีละอันเลยเนาะ เราจะเริ่มจากใหม่ไปเก่าหรือเก่าไปใหม่ดีเนาะ เดี๋ยวขอ ลากดูก่อน อ่า เริ่มจากใหม่ เอ๊ะ เริ่มจากล่าสุดไปยัง ไปยังแรกๆเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ตามนี้แล้วกัน พี่หน้าปกคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวขยายภาพก่อนเนาะ Control กด Control แล้วก็หมุนเมาส์ หมุนลูกกลิ้งเมาส์เนาะ อ่า โอ้ นี่ ชัดเจน อีกนิดนึงนิดนึง อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า ต่อเลยเนาะ พี่หน้าปกคลิปเป็นรูปกิยูเหรอคะ อ่า ใช่แล้วครับ รูปกิยูครับผม พอดีบางทีใส่ซานตาคลอสไปเนี่ย ใส่ชุดซานตาคลอสไปเนี่ย อาจจะไม่ชัด แต่อันนี้คือกิยูนะครับ ต่อไป อ่า อันนี้ใส่หน้ามาแบบนี้ หน้า หน้า <laughs> เขาเรียกหน้าอะไรนะ หน้า หน้า ตึงๆนิดนิดนิดนึงเนาะ ต่อไปการบ้านหน้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มังคีเราให้มาสองลิงก์ และเราใช้ โอ้ อ่านไม่ออกนะครับ เครื่องดูนะ ตัวนี้ไม่เข้าใจความหมายจริงๆเนาะ ขอผ่านก่อนเนาะ ต่อไป น้ำเสียงคือแบบ แบบอะไรเราไม่รู้ อ่ะ ขอผ่านก่อนเนาะ ดีมากครับ อ่ะ ขอบ ขอบคุณมากนะครับ เรียนสองชั่วโมงยังไม่เข้าใจอยู่ดี อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆเรียนไปเนาะ เราสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เนาะ ต่อไป ทำไมผมเรียนแล้วฉลาดน้อยลง ก็เรียนบ่อยๆเนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ เรียนบ่อยๆ แล้วก็จะฉลาดขึ้นเอง ต่อไป มีคำถามครับ เกิดกับตายอะไรมาก่อน อันนี้ อันนี้ตอบตอนนี้คงตอบไม่ได้แล้วเนาะ ผ่านไปก่อน ผ่านไปก่อน หวัดดีเบลกำลังระบาด เออ ประมาณนั่นแหละ หวัดดีเด หวัดดีเบลอะไรนี่แหละ นี่ก็หวัดดีเบลไปแล้ว ชิบิ จีบิ channel เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อีกแล้วจำได้จำได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้ว อันนี้อะไรดีมาก ขอบคุณมากนะครับ ต่อไป ทำไมครูสวยจังหวัดดีเบลด้วยน่าจะเป็นครูที่สอนในวิชาอันนี้เนาะ ขอบคุณแทนคุณครูนะครับ หวัดดีเบลมาอีกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ไม่รู้ขอบคุณช่องหรือขอบคุณ คนที่สอนเนาะก็ขอบคุณแทนแล้วกันเนาะ งง วิชาอังกฤษงง <laughs> ก็คงจะยากสำหรับเด็กอะเนาะ ต่อไปชอบชอบชอบวิชาอะไรวิทยาศาสตร์วิทย์คำนวณหรืออันนี้อันนี้แอดมินก็ชอบนะแอดมินชอบววิชาเนี่ยพูดง่ายๆคอมพิวเตอร์นั่นแหละวิทยาศาสตร์การคำนวณก็คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละ สวัสดีชาวยำยำช้างน้อยแห่ จริงๆชื่อช่องว่ายำยำคลิป แต่พอดีว่าคงจะไปคล้ายๆกับ ยำยำช้างน้อยที่เป็นที่เป็นขนมกรุบกรอบคล้ายๆมาม่าแหละยำยำช้างน้อยอ่าสวัสดีนะครับ ถูกมากครับถูกมากคืออะไร น่าจะน่าจะแซวตรงนี้เราว่ายำยำช้างน้อยก็ถูกมากครับอ่ะต่อเลยเนาะสู้ๆอ๋ออันนี้ อันนี้อยู่ในตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยว ถ้าอันไหนที่ไม่ใช่ช่อง DLTV เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบ อย่างเงี้ยเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบต่างหากเนาะเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในช่อง DLTV อันนี้เรากำลังตอบตอนนี้เรากำลังตอบคำถามป DLTV ป สี่ ป ห้า ป หก เนาะ อันนี้บอกว่าเอาตัวการ์ตูนล่อเพื่อให้เด็ก เพื่อให้เด็กสนใจเรียนอ่าใช่ครับผมเด็กมาเรียนเยอะเลย ส่วนอันนี้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวไปตอบต่างหากผ่านไปผ่านไปมาอันนี้ ประจุดจุดจุด อ่าเรื่องการเมืองผ่านนะครับไม่ขอพูดถึง ประวัติศาสตร์คือการนำสิ่งสมัยในสมัยก่อนมา ศึกษานั่นคืออดีตจนมาถึงปัจจุบันถูกต้องนะครับประวัติศาสตร์ก็คือการนำ เอาสิ่ง สมัยก่อนมาศึกษานั่นเองเนาะ สวัสดีเบลอ่ะสวัสดีครับ เคยเรียนแล้วแหละแต่คุณถามว่าต้องจดไหมไม่ต้องจดหรอก พี่คะ หนูเห็นว่าพี่ทำคลิปไม่ได้เงินพี่สามารถทำได้ตามนี้นะคะ แต่ไม่ทำก็ได้นะคะ หนึ่ง เหตุผลที่พี่ไม่ได้เงินเพราะ DLTV ได้มีการบอกว่าห้ามให้ช่องอื่นคลิปค่ะ เพราะเป็นกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเปิดเผย ในช่อง DLTV สี่ ค่ะเดี๋ยวนะซึ่งเปิดเผยในช่อง DLTV สี่ ค่ะแจ้ง ข่าวทราบแต่ยัง แต่ยังไงก็ตามก็สามารถลงได้แต่ลงได้บ้าง หรือลงไม่ได้บ้างเลยห้ามดัดแปลงเด็ดขาดเด็ดค่ะเพราะไม่อย่างนั้นอาจถูกรายงานได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทำคลิปสอนการเรียนทำอะไรพวกนี้ ก็จริงๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ก็ก็เราก็จะเตรียมตัวที่จะลบคลิป DLTV ออกนะ ออกเกือบทั้งหมด จะบอกว่าเกือบทั้งหมด หรือยังไงดี แต่ว่าณวันเนี้ยไม่เป็นไรเราเราอัพเพื่อจะให้เด็กเข้ามาเรียนเนาะให้เด็กเข้ามาเรียนก่อน แล้วยังไงเดี๋ยว ถึงวันที่ สามมกราเดี๋ยวทางทางแอดมินจะ เดี๋ยวทางแอดมินจะ ทำการลบคลิป DLTV ออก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 ให้เกือบหมดเลยเพื่อที่จะขอสร้างรายได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่วันเนี้ย เราเราไม่หยุดที่จะอัปเดตคลิปขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะให้เด็กได้เรียนหนังสือเนาะ ก็ ทำ ทำแล้วแอดแอดมินก็มีความสุขเด็กๆก็มีความสุขก็โอเคเนาะก็เป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับ ไปไปต่อไปต่ออันเนี้ยโอเคตัวนี้ที่เขียนมาเตือนเนี่ยขอบคุณมากนะครับเนี่ยให้ความรู้บางทีแอดมินก็ไม่รู้เนาะเนี่ยเห็นนะช่องเดียวเดี๋ยวทีวีมาเตือนว่าเอาไปทำได้แต่อย่างว่าอย่างนี้งั้นอ่ะ ก็ว่าไป อ่ะต่อไป อ๋อเศร้าอ่ะเศร้าลองนำไปใช้ดูนะคะเผื่ออาจจะได้ผลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยหนูรู้ว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้เด็ก ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นพี่ทำเพื่อเด็กทุกคนได้ดูสี่ห้าหกพร้อมกันอ่ะอ่ะถูกต้องนะครับ สู้ๆค่ะน้าเม้งอ่า <laughs> น้าแม่งน้าแม่งชื่อน้าเม้งนะครับไม่ใช่น้าแม่ง <laughs> น้าเม้งน้าเม้ง <laughs> สระเอมอมาไม่โทงงูนะครับ อ่ะขอบคุณมากนะครับคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย วาตรีฮูอิเนี่ยที่ไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะบางคนใส่ภาษาอังกฤษมาแล้วสำเนียงอ่านก็ไม่ไม่ค่อยแม่นเดี๋ยว อ่านถูกอ่านผิดเนาะเนี่ยคนนี้ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ไม่อ่านหรอกเราก็ อ่านตัวนี้เลย อ่านคำอะไรนะ อ่านคำคำคอมเมนต์เลยอ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อนเบลอ่าสวัสดีนะครับ อันนี้จะเป็นแฟนใครอันนี้ไม่รู้นะครับต้องไปดูในมิวสิกวิดีโอเอาเนาะสวัสดีเบลใหม่คนแล้ว โอบามา โอบาไนมาได้ยังไงนี่ครับโอบาไน อ้าวยังไม่รู้อีกหรอว่าช่องอื่น คลิปอื่นก็มีมาเพียบเลยนี่โอบาไนก็มาเนาะ ตาม มิสลึมาอ๋อมิสลึมิสลึมันจะจะเป็นผู้หญิงเนาะ สวัสดีเบลฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีนะครับสวัสดีค่ะ แฟนคลับเราอันนี้ก็แฟนคลับเรานะครับสวัสดีครับตอนแรกเห็นเห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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  เห็นเห็นคนเนี้ยนึกว่าผู้หญิงซะอีกเนี่ย สรุปสวัสดีครับสวัสดีครับมาเป็นผู้ชายสรุปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย คนเนี้ยปอกสว่างแก้วเนี่ย ถ้าถ้าฟังคลิปนี้เราบอกไปด้วยนะว่าเป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเพราะแต่ละก็มีแต่ครับครับครับแต่หน้าเขาเหมือนผู้หญิงนะ ถ้าถ้ามีเวลาตอบก็ตอบเออถ้ามีเวลาคอมเมนต์มาก็บอกด้วยนะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ อ่ะต่อไป รู้แล้วก็เรียนแล้วเอามาสอนทำเฟาอะไรไม่ไม่เข้าใจรู้แล้วก็เรียน น่าจะรู้แล้วก็เรียนหรือเปล่ารู้แล้วก็เรียน แล้วเอามาสอนทำเพื่ออะไร ก็อันนี้ก็ตามที่กระทรวงเขาว่าเนาะ DLTV ให้สอน ให้เขาสอนออนไลน์อ่ะเราก็ต้องเรียนออนไลน์ตามเขาอะเนาะ อ่ะตอนนี้คลิปนี้ไม่มีใบงานใช่ไหมครูคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ เออมีคนมาช่วยคอมเมนต์แทนแล้วขอบคุณมากนะเนี่ยไม่มีอันนี้บอกไม่มีใบงานค่ะขอบคุณมากนะเนี่ยสองคนที่มาช่วยตอบขอบคุณมากนะครับ เนี่ยบางทีที่ไม่อยากอ่านชื่อเพราะอย่างเงี้ยเขาใส่ใส่ชื่อมาแล้วก็มีคำไม่ค่อยสุภาพมาด้วยแล้วก็ เราก็ไม่อยากอ่านชื่อเนาะ ขออ่านแต่ ก็อ่านแต่คำคอมเมนต์อย่างเดียวเลย เออต่อไป เออขออภัยขออภัย ฉันชอบเรียนออนไลน์แต่ดีมากๆค่ะช่วงนี้โควิดมาเลยต้องเรียนออนไลน์โอ้ แสดงว่าไม่ชอบไปโรงเรียนเนาะชอบเรียนออนไลน์ ดีมากๆก็ ก็ดีครับถ้าชอบการเรียนอะไรดีแล้ว รักพี่นะครับขอบคุณมากครับแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดน้องเป็น ถ้าเกิดน้องเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ให้เรียกให้เรียกว่าน้าดีกว่าเนาะเนี่ยน้าเม้งเนี่ย น้าเม้งนะครับน้าเม้งน้าเม้งเรียกพี่แล้วเขินๆยังไงก็ไม่รู้ ต่อไป ความยาก แล้วสินะ นะภาษาอังกฤษน่าจะยากเนาะ สนุกมากค่ะหน้าปกสวยด้วยอ่ะขอบคุณนะครับหน้าปกทันจิโร่ เบลคือใครจุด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  สวัสดีเมเบลมันจะเป็น ชื่อของคนในมิวสิกวิดีโอเนาะอันนี้ต้องไปหาใน Google เอา สวัสดีเบลใน Google นะมีคำตอบให้อยู่ละ มีของปสองด้วยไหม อนุบาลสามด้วยไหมห้าห้าห้าคือ คือจะบอกว่า อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปตอบในคอมเมนต์นี้แล้วกันแต่ตอบตอบตอนนี้ก็ได้ว่า คือทางแอดมินไม่มีเวลาทำของของปอื่นเลยเนาะแค่ปสี่ ปห้า ปหกนี่ก็ใช้เวลาทำ เกือบทั้งวันนะพูดง่ายๆเพราะแอดมินก็ต้องบริหารไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้อันนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะไปตอบตอบในช่องตัวนี้ให้ ต่อไป G G นี่คืออะไรไม่รู้เนาะผ่าน เหมือนหัวใจ ที่สุดแล้วทั้งล่างทั้งล่างทั้งบน เหมือนหัวใจที่สุดแล้วทั้งล่างทั้งบน ไม่ไม่เข้าใจความหมาย เหมือนหัวใจที่สุดแล้วไม่เข้าไม่เข้าใจขอขอผ่านเลย กว่าจะลงให้รอตั้งนาน อืม คือเราก็ลงวันต่อวันนะเนาะเราลงวันต่อวัน อ่าเราลงวันต่อวันวิชาแรกก็เจ็ดโมงวิชาที่สองเจ็ดโมงครึ่งวิชาที่สามเดี๋ยวจะเปิดให้ดู วิชาแรกของยำยำคลิปนะ จะลงเจ็ดโมงวิชาแรกของของทุกชั้นเลยจะลงเจ็ดโมง ทั้งป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ย จะลงเจ็ดโมง วิชาที่สองเนี่ยวิชานี้แถวเนี้ยจะลงเจ็ดโมงครึ่ง วิชาที่สามลงแปดโมงและวิชาที่สี่ลงแปดโมงครึ่ง นะโอเคตามนี้เนาะอ่ะเปิดดูต่อ ไปไหนละ ปึ๊บอ่ะ หวัดดีเบลอ่ะหวัดดีหวัดดีเบลเหมือนกันนะครับหวัดดีเบลหวัดดีนะครับกียูมาได้ไงอ่ะแสดงว่าเพิ่งเข้ามาเนาะนี่น่าจะเพิ่งเข้ามา ก็มาตามมาตามคนอื่นนะคนอื่นเขาเขาก็มาในในช่องนี้ฮะ ไปหวัดดีเบลหวัดดีเบลหวัดดีเบลทั้งนั้นเลย อันนี้ก็หวัดดีเบลหวัดดีเบลอยู่นั่นแหละผ่าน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 คิดได้ไงเอาดาบอสูรมาเป็นหน้าปกมาล่อเด็กสุดๆสุดยอดเออก็ ก็ตั้งใจจะให้เด็กมาเรียนเนาะ ประมาณนั้นแหละ อยากให้เด็กได้เรียนหนังสืออยากให้เด็กได้ ได้ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งใจที่อยากเข้ามาดูอะว่าเอ้ยเนี่ยวิชานี้นะเป็นของอันนี้วิชานี้เป็นของนี้โอ้โหเป็นเป็นของตัวละครที่เราชอบอะบางคนก็จะชอบตัวละครนั้นแล้วก็จะ ก็จะแบบตั้งใจเรียนเป็นพิเศษซึ่งตัวนี้ก็ ก็เป็นข้อดีเนาะ แต่แอดมินก็มีเจตนาดีนะก็คือมาเรียนซะมาเรียนมาเรียนมาเรียนเรียนเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันเนาะ เห็นคลิป เห็นคลิปสั้นเลยเข้ามาดูเพราะไม่อยากเรียนนาน เอ๊คลิปสั้นคืออะไร อ่ะเราไปดู คลิปนี้มันสั้นเหรออย่าขอเข้าไปดูหน่อยเนาะ คลิปสุขศึกษาลองเข้าไปดูซิ เอา ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ เห็นคลิปสั้นอ๋อเข้าไม่ได้ อุ้ยยาวเลยคราวนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย ขอเลื่อนๆเลยแล้วกัน ออกนอกช่องแล้วงงก็ไม่ขอออกนอกช่องแล้วกันเดี๋ยวก่อนไปเรื่อยๆ เห็นคลิปสั้นโอเค ใช้วิชาคลิกขวาแล้วกันเปิดหน้าจอใหม่ไปดูซิเวลามันเท่าไหร่ อ้าวก็ไม่เจออีก ปิดไป อ่ะไม่เจอก็ ไม่เจอก็ก็ขอผ่านไปแล้วกันเห็นคลิปสั้นเลยเข้ามาดูอ้าวไม่เป็นไรครับสั้นไม่สั้นก็เข้ามาดูแล้วกันเนาะ ดีใจจัง ดีใจ พี่ทำให้ผมมีความสุขเพราะผมชอบดาบพิฆาตอสูรที่ทำให้ผมอยากเรียนแน่คนนี้ก็ โดนล่อเข้ามาเรียนแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าไปตอบอีกต่างหากเนาะว่าไม่ได้อยู่ในช่องการเรียนมันไปอยู่ในช่องคอมเมนต์เนาะ โอเค อันนี้ สองสองจุดสิบเจ็ด คืออะไรไม่รู้ขอผ่านก่อนละกัน เต้นเพื่อ ไม่รู้ครับ ขอขอผ่านเนาะ ครูสอนดีสนุกมากค่ะ ตั้งแต่ สองสองจุดเจ็ด เด็กสายเอวทำไมคะ เส้นเอ็นตึงเหรอ ถ้าพูดจริงๆก็คือกระจุดๆๆ ตรงนี้ตอนเช้าแอดมินได้อ่านมารอบนึงแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันตอบ เดี๋ยวจะขอตอบว่ามันมีความหมายว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปตรงนี้ เข้าไปดูเลยละกัน เปิดคลิปหน้าใหม่ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเข้าให้ได้ นี่กดตรงนี้ปึ๊บ อ่า มาละ
ก็ปฏิบัติตาม
คือช่วงนี้ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่า เนี่ย เดี๋ยวดูภาพใหญ่ อ่า ที่เขาบอกว่าเอาไปไหนละ โอ้ย ต้องเลื่อนอีกละ หรือว่ามันเลย เออ น่าจะเลย อ่ะ ครูสอนดี ครูสอนดี สอนสนุกมากค่ะ แต่ในนาทีที่ ยี่สิบสองจุดสิบเจ็ด เด็กสายเอวทำไมคะ เส้นเอ็นตึง เหรอ ถ้าให้พูดจริงๆคือกระจุดๆๆนะ คราวนี้ อ่า ขอเรียกตัวเองว่าน้าเม้งเหมือนเดิมนะ น้าเม้งจะแนะนำว่า คือน้าเม้งดูมาแล้วแหละ อ่า นี่ว่า ยี่สิบสองจุดสิบเจ็ด อ่ะ เรา เราไปดูนะว่าเขาทำอะไรยังไง ดูนะ
อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะพบที่ไหนคะ
เนี่ยช่วงนี้เขากำลัง
อาศัยลูก
เนี่ย ใส่ใส่แค่เนี้ยอีก
อ่าสถานที่สำคัญต่างๆใช่ไหมคะ
อีกรอบนึงนะเนี่ยใส่ ใส่ใส่ใส่ตรงเนี้ย อีกรอบนึง
แล้วก็ใช้ความหมายถูกต้องค่ะปรบมือดังๆให้คู่โยชีวา สัญลักษณ์นี้หรือเครื่องหมายนี้ถ้านักเรียนไปพบเห็นถ่ายได้ไหมถ่ายถ่ายได้ไหมลูกไม่ได้นะคะ
อ่าดูนะ เดี๋ยวดูช่วง
นักเรียนต้อง
สิบสองสิบสิบสี่สิบ
ทำความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
ห้าสิบหก
ส่วนใหญ่จะพบที่ไหนคะ
สิบเจ็ดอ่า เห็นนะ เด็กทำการ
อาศัยลูก อ่าสถานที่สำคัญต่างๆใช่ไหมคะอ่ะ
ที่คอมเมนต์มาบอกว่าใส่เอวก็คือตรงนี้ จะขออธิบายว่า อ่า น้าเม้งเคย เคยมีโอกาสได้สอนนักเรียนในช่วงชั้น ป สี่ ป ห้า ป หก มาก่อนนะครับ เคยเป็น เคยเป็นครู ครูพิเศษอะ ไปสอนเด็กนักเรียนมาก่อนเหมือนกัน การที่เด็กออกมาหน้าห้องแล้วยิ้มแย้ม อ๋อ อันนี้คือเราพูดถึงคลิปนี้เนาะ เขาออกมายิ้มลักษณะที่ชอบในการเรียน ออกมาพรีเซนต์หน้า หน้าห้องเรียนเนี้ย แล้วเขาทำท่าสนุกสนาน ตรงนี้น้าเม้งเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะดูสาย เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ เราดูดีๆเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไร
นักเรียนต้อง
เขาก็มี เขามีความสุขในการที่
ทำความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
ครูเขาหยอกล้อแล้วก็
ส่วนใหญ่จะพบที่ไหนคะ
แสดงออกว่าเออฉันมีความสุขในการเรียน
อาศัยลูก
อันเนี้ย
อ่าสถานที่สำคัญต่างๆใช่ไหมคะอ่าปรบมือดังๆคู่นี้ด้วยค่ะ
น้าเม้งเห็นว่าเป็นข้อดีนะลูก เป็นข้อดีเนี่ย ถึงเขาจะหัวเราะถึงเขาจะอะไรก็ตาม เป็นข้อดี ทำไมถึงบอกว่าเป็นข้อดี เพราะว่า ถ้าเด็กที่ ถ้าเด็กที่ออกมาแล้วหน้าบึ้งตึงไม่อยากออกมาหน้าห้องเรียนไม่อะไรแล้วก็ไม่อยากทำหรือบางเด็กบางคนคุยกันเล่นกันเงี้ย คนที่เป็นครูเขาจะ ก็จะหนักใจมากเลย แต่ในกรณีเนี้ยเขาเด็กที่เขาใส่เอวเนี่ยเขามีความสุขในการเรียน ซึ่งถ้าเป็นน้าเม้งเองน้าเม้งก็จะดีใจกับกับเด็กคนนี้ด้วยว่าเออคุณ เด็กได้ตั้งใจเรียนนะอะไรเงี้ยก็อยากให้ อยากให้คนชื่อ ซีบิงแซดเนี่ยแหละเข้าใจสักนิดหนึ่งว่าเด็กไม่ได้ไม่ได้ว่าเส้นอะไรเส้นเอ็นตึงเหรออะไรเงี้ย แล้วก็เด็กก็ไม่ได้มีมีท่าทีแบบแบบที่ ที่เขียนมาเนาะก็ปรับทัศนคติ ปรับทัศนคตินิดนึงเนาะ สรุปเด็กไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ อ่าไปต่อเลยเนาะ ยำยำคลิป channel เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีเจ้ามนุษย์ฮะสวัสดีเจ้ามนุษย์ เออเอาสวัสดีก็สวัสดีครับอ่ะ อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านนะครับ เฮ้ยทำไมผมฉลาดจังเลยครับได้เกรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุกปีเลยอันนี้ไม่ได้ฉลาดแล้วเนาะน่าจะประชดประชดตัวเองนะเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่โหน้อยมากๆเลยเนาะ สวัสดีเบลอ่ะสวัสดีครับ ครูสอนสนุกดีครับอ่าดีดีใจเนาะที่รักการเรียนอ๋อตอนนี้เสียงแหบแล้ว นี่อันนี้อ่านไม่ออกขอผ่านเลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีเบลอีกแล้วนะครับ คุณเต็มไป อันนี้ ไม่หวัดดีเบลอ่าอันนี้ไม่ขออ่านแล้วกันผ่านเลยผ่านเลย ครับอะไรครับไม่แน่ใจ ทันแฮะเรามาเม้นแรกอ่ะขอบคุณสำหรับเม้นแรกเนาะ อ่าโอเคหมดแล้วก็วันนี้ อ่า การตอบปัญหา โชว์รูปสนายไม่มีนะการตอบปัญหาของวันที่ วันที่เจ็ดพฤษภาวันพฤหัสที่เจ็ดมกราก็จบลงไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำคลิปนี้ ส่งขึ้นไปในช่องให้สำหรับคนที่มานั่ง บางคนขี้เกียจมานั่งอ่านคำถามเนี่ย ก็มามาฟังเอาแล้วกันเนาะ มาฟังเอาบ่อยๆก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปใส่เพลงด้วยตอนนี้มันไม่มีเพลงใช่ไหมเดี๋ยวจะไปใส่เพลงก็จะได้เพราะๆอ่าสวัสดีครับ